ExcelManTricks สวัสดีครับ เปรียบเทียบสูตรการนับข้อมูลโดยใช้สูตร สอง สูตร การใช้สูตร countif และการใช้สูตร countIFs count if ใช้กับสูตรที่มี หนึ่ง เงื่อนไข countIFs ใช้กับสูตรที่มีมากกว่า หนึ่ง เงื่อนไข วิธีการใช้ เขาเท่ากับ count if วงเล็บเปิด เลือกช่วงของข้อมูล แล้วก็ใส่เงื่อนไขฟันหนู มากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ ฟันหนู count if s count if s เลือกช่วงของข้อมูลเงื่อนไขที่ หนึ่ง เลือกช่วงของข้อมูลที่ สอง แล้วก็เงื่อนไขที่ สอง จะสังเกตเห็นได้ว่า ข้อมูลของ count if s ให้นับมากกว่า ศูนย์ และน้อยกว่า สี่สิบเก้า จะมี ห้า ตัว ส่วน count if ให้นับช่วงของข้อมูลนี้ที่มีมากกว่า ห้า หรือเท่ากับ ห้าสิบ จะมีทั้งหมด ห้า ตัว